ดีครับคุณนุ้ยครับ
โอเค ตามได้เจอตัวแล้วนะคะเอาล่ะพี่ขอคำแนะนำในส่วนของ
ตลาดปิดจะเป็นอย่างนี้แหละฮะ เมื่อตอน เมื่อตอนสายๆเราคุยเรื่อง RBF หรือเปล่า
ใช่ เราคุย RBF กัน
ใช่ไหม ผมก็ไม่อยากเชื่อนะว่า RBF โอ้โหตอนปิดนี่มันปิดได้แบบ ระเบิดได้ขนาดนั้น
จริงเหรอเนี่ยไม่ได้ก็ไม่ได้ดูอีกเลยอ่ะ เป็นยังไงเหรอคะพี่
ปิด23บาท
นี่ปิด
30 เอ้ย20บาท 30 อ่ะ
20 บาท 30 โอ้โห
ผมแปลไปเลย คือผมว่าแบบนี้มันเดี๋ยวนี้คนแบบเจาะเล่นกันน่ะ
ค่ะ
คนแบบเจาะเล่นเส้นลายลายตัวเลยอ่ะ
รายตัว
คือตอนแรกมันก็อย่างผมว่าคนคือชื่อผมว่าชื่อไม่รู้มันจะพ้องกันหรือเปล่านะก็คือตัวมันมีตัวหนึ่งก็คือตัว
ทำไมอ่ะ
NRF กับตัว RBF อ่ะ
กดผิดเหรอ
คู่นี้จะมันก็คืออยู่ในกลุ่มอาหารที่เป็นลักษณะ ธุรกิจมันไม่ใช่ธุรกิจเหมือนกันหรอกแต่ว่าสินค้าก็คนละแบบกันเลยแต่ว่ามันมีความคล้ายคลึงกันคือแนวอาหารแนวอาหารแนวอาหารแนวประเภทคิดค้นแนวคิด
ค่ะ อ๋อ อืม
product อะไรพวกเนี้ย อย่าง NRF เองก็คล้ายๆกันแต่ว่า
ค่ะ
NRF เองเขาขึ้นมาก่อน
อืม
RBF เองเนี่ยผมว่าตอนที่เขาไปสะดุดเรื่องกำไรของเขาอ่ะ
ค่ะ
มันแผ่วไปมันก็เลยกลายเป็นว่าราคาหุ้นมันก็เลยเงียบๆไปถึงแม้ว่าจะมีเรื่องขายโรงแรมเข้ามา
อืม
ก่อนหน้านั้นราคาหุ้นก็ไม่ค่อยได้ไปไหน นะครับก็ว่ากันไปผมว่าอันนี้เป็นอย่างหนึ่งนะที่ทำให้เห็นว่าคนเองนั้น
ค่ะ
เจาะประเด็นเล่นเจาะตัวเล่นนะครับแล้วก็
อืม
หุ้นที่จะเข้าแถวเข้าพวกดัชนีต่างๆเนี่ย MSCI SET 50
MSCI อืม
พวกอะไรพวกเนี้ย ผมว่าคนก็หยิบมาเล่นกันวันนี้ถือว่า ค่อนข้างในภาพตลาดเองนั้นเนี่ยผมมองว่าตลาดเองถึงแม้จะลบ0 จุดกว่าๆนิดนึงนะแต่ผมดูหน้าหุ้นแล้วผมโอเคนะ
ค่ะ
คือดูหน้าหุ้นแล้ว เป็นหน้าหุ้นที่มันดูดีหน่อยอ่ะดูดีอ่ะถึงแม้จะติดลบอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราดูจากวันเนี้ยKCE
KCE
ดูสผ.ดู BH SCGP MTC พวกเนี้ยจะเห็นว่าเป็นหุ้นที่ medium to แบบ to large อ่ะ
อืม
มันทำให้รู้สึกว่าเห็นว่าคนรู้สึกวันนี้วอลลุ่มมันเข้าดีเหมือนกันฮะ
ค่ะ
ก็ถือว่าปิดได้ค่อนข้างปิดแล้วหุ้นปิดแบบนี้เนี่ยผมว่าก็ดีพอควรดีกว่าที่คิดเนี่ย
นะคะ
นะครับดีกว่าที่
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็น่าจะสามารถที่จะบวกได้หรือเปล่า
มันบวกมันตลาดเนี่ยมันจะเป็นเช้าบวกเย็นลบ เปิดบวกปิดลบมันจะเป็นแบบนี้ครับไม่มันจะเป็นแบบนี้
อ่ะ
เราเคยเห็นแบบนี้อยู่บ่อยๆเวลาตลาดหุ้นรอคอยข่าวสารสำคัญตลาดหุ้นไม่รู้จะเล่นอะไรกันเนี่ยหรือว่าไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย
อืม
มันจะเป็นแบบเปิดสูงปิดต่ำหรือไม่ก็เปิดบวกปิดลบแต่ว่าคราวนี้ผมว่าคีย์มันไม่ได้อยู่ที่เรื่องดัชนีจะปิดหรือเปิดมันเท่าไหร่แต่มันจะไปอยู่ตรงที่ว่าคุณคิดว่ากลุ่มไหนจะมา
อืม
นะครับซึ่งดูจากวันนี้ผมก็ไม่กล้าฟันธงนะว่าเอ้ยวันนี้เห็น KCE ปิดเข้าไป 10% เนี่ยพรุ่งนี้ KCE ไปต่อ แต่อันนี้ไม่อาจจะเป็นกรณียกเว้นเพราะหุ้นตัวนี้มันมีมาจาก
ค่ะ
fundamental ของมันจริงๆอย่างตัวอย่างMTC
อืม
เนี่ยจะมาหรือเปล่ากลุ่มการเงินเองมาไปไป
ค่ะ อือฮึ
KTC ก็ยืนหนึ่งมาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แหละแต่ MTC จะมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ อืม
RBF จะไปต่อหรือเปล่าตัวหนึ่งที่เริ่มเห็น volume แบบมาเหมือนกันเนี่ยก็คือตัว Dynasty นะครับก็จริงๆก็งมจมอยู่ในราคาหุ้นตรงต่ำๆมาตั้งนานนะครับก็เริ่มขึ้นมา
ค่ะ อ๋อ
นะครับก็จะมาประมาณนี้นะหุ้นผมว่า
ค่ะ เหรอ
ลองไล่ most active ดูผมว่าพรุ่งนี้ก็จะพอมีตัวเล่นได้แต่ว่าเน้น trading ไปก่อนนะตอนนี้เนาะยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับ
อืม เหรอแล้ว BEC ล่ะคะ
B มันนี้
BEC
BEC เป็นไง B วันนี้ผม เราตั้งแต่เช้าเราสนใจตัว
อืม
มีเราที่คุยกันเรามี KCE มี RBF แล้วก็มี
ใช่
BEC ใช่ไหม
ใช่
ไม่รู้จะเป็นไงมันไม่เห็น
มีเปล่า
12 บาท 10 ตังค์ก็โอเคนะก็ถือว่า
อือฮึ
รูปทรงราคาดีนะครับก็ยังมีโอกาสไปต่อได้แล้วก็ทะลุตัวไฮของเขาก่อนหน้านี้ไปเรียบร้อยแล้วแบบสมบูรณ์แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คงจะผมคิดว่าก็คงไปต่อได้แหละนะครับพื้นฐานมัน10ประมาณ10อะไรนะ19 บาทของเรานะแต่ว่า
ค่ะ
กลยุทธ์รู้สึกว่าผมจะคุยกันเมื่อวานเมื่อเช้าประมาณ10 10 10 13 บาทหรือยังไงเนี่ยตัวนี้นะครับใช่ไหมแล้วก็ CK อีกตัวหนึ่งที่คุยในรายการแต่
ใช่ค่ะ อืม
CK ยังไม่ไปนะเพราะ CK เองเราจริงๆแล้ว
ค่ะ
CK เราอยากมองซื้อไม่เรียกว่าซื้อดักนะ
อืม
เรามองว่ามันยังมีเรื่องที่ยังบวกกับเขาได้อีกอ่ะ คือเหมือนกับซื้อมาครึ่งทางแล้วเราก็ยังคิดว่ามันน่าจะไปต่อได้งั้นก็
ค่ะ อือฮึ
ยังเป็นยอดซื้ออยู่นะก็18 บาทต้นนะ
ย่อซื้อ
CK นะครับ
CK ย่อซื้ออา
ส่วน ใช่ครับแล้วก็ส่วน KCE นั้นเนี่ยผมว่าถ้าเกิดพลาดที่จะไม่ได้ซื้อไปแล้วเนี่ยผมว่าก็ลองมองตัวอื่นกันแล้วกันนะ ลองมองตัวอื่นกันแล้วกัน
<chuckles>
มัน
ค่ะ
ดูแรงไปนิดนึงนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้านะครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้แล้วอย่าง OR ล่ะคะ
OR เนี่ย
อืม
วันนี้เห็น volume ใช่ไหม volume ใช่ไหม
ค่ะ
OR ผมว่า ยังไงก็ sideway นะแต่มันเผอิญถ้าเกิดเราดูจาก4วัน5วันนี้มันเป็น sideway up คือบวกวันละ
อือฮึ
สลึง นะครับก็ เล่นถ้าเล่น OR เนี่ย ผมไม่ใช่ว่าผมไม่แนะนำนะ
ค่ะ
เล่นได้แต่ว่าถ้าเกิดมันบวกวันละสลึงบวกวันละ50ตังค์นี่มันจะโอเคไหม
อา
ใช่ไหม
มันก็น้อยเนาะ
มันน้อยนะแล้วมันก็ sideway ด้วยไงผมว่าลองไปมองในตัว
<chuckles> ค่ะ
most active ตัวอื่นที่อาจจะมีแรงอะไรมากกว่า
ตัวอื่นดีกว่าเนาะ
ยกเว้นนะคนที่เป็น FC ของ OR เนี่ยอยากได้ราคาต่ำกว่า30ผมก็บอกว่าผมเคยคิดกันว่า
อา
OR เนี่ยถ้าเกิดคนที่อยากได้จริงๆแล้วอยากจะเก็บเขาอะ
ค่ะ
ต่ำกว่า30ก็น่าจะได้แล้วล่ะ
อืม
นะครับแต่ทนสภาพตอนนี้นิดนึงเพราะว่า พวกคุณปั๊มน้ำมันตอนนี้มันไม่มีทางไปได้ไปไหนได้หรอกเพราะว่ามันเจอเรื่องไอ้โควิดอยู่
อ๋อ
คนยังไม่เดินทางในตัวปั๊มน้ำมันมันจะไปไม่ค่อยได้นะครับ
ค่ะ
ก็ซื้อเป็นสะสมแล้วเก็บทนรอได้นะครับสำหรับ FC ของ
สะสม อือฮึ
OR นะครับ
อืมได้ได้อ่ะแล้วถ้าอย่างนี้กรอบเซตพรุ่งนี้ให้ไว้เท่าไหร่ดีล่ะคะ
เซ็ต ถ้ากรอบใหญ่มันคือ1530 1570พรุ่งนี้ ผมมอง มันใช้เวมันเอาแคบหน่อยนะพรุ่งนี้นะหนึ่งพรุ่งนี้เราจะหยุดด้วยไอ้พรุ่งนี้เราจะเป็นวันก่อนหยุดด้วยนะ
วันพุธ อืม
พรุ่งนี้เราโอกาสปิดลบอยู่แล้วตอนปิดนะก็ ขาลงเนี่ยผมว่าก็1545กันละกัน นะครับผมลบให้ประมาณสัก6จุดพออย่างมากนะผมว่าไม่คิดว่าจะลบเยอะหรอก
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ขาบวกก็ไม่น่าเกิน1560ครับ
ค่ะ ค่ะ
พรุ่งนี้บวกลบ5จุดประมาณอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าประมาณนั้นใช่ฮะเพราะตลาดตอนนี้มัน
บวกลบ5 จุดนะ โอ้น้อยมากเลย
sideway มันก็จะประมาณนี้แหละ คือผมนึกบอกว่าสำคัญกว่าคือการเลือกหุ้น
อืม อือฮึ
นะครับมันไม่ใช่ว่าดูดัชนีแต่ว่าการเลือกหุ้นน่าจะสำคัญกว่า
เนาะ การเล่นหุ้นเป็นรายตัว
ครับ เลือกใช่ใช่มันจะสำคัญกว่า
อืม ค่ะ
ซึ่งก็เหนื่อยฮะเล่นหุ้นตอนนี้ก็เหนื่อยเหมือนกัน
<chuckles>
ง่ายๆสุดคือจับ most active ตอนเช้าตัวไหนที่มาแปลกๆอะ ที่ volume เข้าแบบแปลกๆก็อาจจะเล่นตรงนั้นก็ได้เหมือนกันซึ่งผมเอง
<chuckles> เล่นตามเขาไปแบบเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ก็เล่นเน้นเป็นอย่างนั้นไปเพราะนอกจากว่าหุ้นเราสมมุติว่าเรามีหุ้นที่เล่นอยู่แล้วในใจอย่างเช่นคุณจะเล่น
<chuckles> อืม
RBF คุณจะเล่น Home Pro อะไรคุณมีอยู่แล้วในใจสำหรับวันนี้นะพรุ่งนี้คุณไปหาเอาข้างหน้า
ค่ะ อืม
ไปหาเอาตอนเปิดก็ได้ว่าตัวไหนที่มันอยู่ดีมัน volume มันเริ่มจะเข้ามานะครับแต่ขอให้เป็นตัวที่ปกติมี volume หน่อยนะอย่าประเภท volume ปกติผมจะไม่ค่อยแนะนำประเภท volume ต่ำกว่า10ล้านตรงเนี้ย ต่ำกว่า10ล้านเนี่ยพอบางครั้ง volume มันกระชากเข้ามาในบางวันเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวปิดไปแล้วแล้วออกยาก <laughs> ออกยาก volume มันน้อยเกินนะครับ
ค่ะโหนี่ก็เหมือนว่าใกล้จะหมดเดือนพฤษภาคมแล้วเนาะ
ครับ
อืมเดือนมิถุนานี่พอจะมองภาพไปเดือนหน้าหรือยังอะพี่ว่าจะ ตลาดจะไปทางไหน
คือถ้าเกิด
อืม
พฤษภาปิดลบ ถ้าเกิดพฤษภาปิดลบซึ่งตอนนี้ดูแล้วพฤษภามีโอกาสจะเกือบจะปิดลบนิดหน่อยมิถุนาก็มีโอกาสจะบวกได้นะสำหรับผมนะถ้าดูนะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ถ้าพฤษภาลบมิถุนามีโอกาสบวก
อืม
แต่การบวกของตลาดถ้าดูวิเคราะห์จาก fundamental วิเคราะห์จากโควิดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ยังไงก็ sideway อ่ะ
ไซด์เวย์
บวกก็บวกลบก็ไม่ใช่มันก็เป็น sideway แล้วก็คนเนี่ยพอครึ่งเดือนหลังของมิถุนาเนี่ย
ค่ะ
จะเริ่มเก็งงบไตรมาสที่หนึ่ง
อ๋อไตรมาสหนึ่งนะ
ใช่
อืม
เฮ้ยโทษทีครับไตรมาสที่หนึ่งมาโทษทีครับไตรมาสที่สองจะเริ่มเก็งงบไตรมาสที่สองฮะ
ใช่ โอเคค่ะ
แต่เล่นเพราะพวก commodity อาจจะไม่เล่นแล้วเพราะ commodity เนี่ยเขาเล่นกันไปแล้วอาจจะเก็งงบใน
อืม
sector อื่น
อืม
นะครับที่ดูเพชรยังดีๆบางคนก็จะเริ่มเก็งแล้วนะกลุ่มแบงก์ก็อาจจะเข้ามาเก็งกันแล้วอะไรอย่างนั้นนะ
ค่ะ อ๋ออ๋อ
วันมิถุนาก็มี ผมไม่ได้มองตลาดว่าจะแย่นะผมเองจุดของผมเองอะต่ำสุดของดัชนีเอง
ค่ะ
ผมก็ยืนอยู่ที่1530อะตอนผมอะ
1530
ใช่ฮะแล้วก็ไม่มีเดลต้าตอนนี้ถ้าเกิดนับจริงๆไม่มีเดลต้าดัชนีเราแค่อยู่แค่ประมาณ 1,400 ปลายๆเองมั้ง
ค่ะ
เราไม่ได้สูงนะดัชนีวันนี้เราไม่ได้สูงนะเพียงแค่ว่าเรามีเดลต้ามาหลอกตาอยู่ประมาณบวกไปอีกประมาณสัก 40-50 จุดยังไงเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวดัชนีเองอ่ะมันดูแบบ
ค่ะ
มันดูเหมือนสูงแต่จริงๆไม่ได้สูงถ้าเทียบกับโควิดเมื่อปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นมันอยู่ก่อนลงอ่ะคือ1530วันนี้เราอยู่ที่ประมาณสัก
อืม ไม่สุด ค่ะ
1,500 แถวๆนั้นอ่ะ
อืม
ยังต่ำกว่าเลยนะ
อ๋อ
ผมว่ามีรูไม่ขึ้นนะมันมีรูไม่ขึ้นอยู่ตลาด
ค่ะ
แต่ว่าผมอาจจะมองโลกสวยนิดหน่อย
โอ้ยดีจังเลยค่ะ
ก็เพราะว่าผมว่าหุ้นหลายๆตัวเนี่ยของตลาดเราอ่ะ
อืม อือฮึ
ถ้าเกิดเขาไม่ได้โดนกระทบจากโควิดเนี่ยผมว่าที่ผมนั่งเก็บข้อมูลเองเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่แล้วดี
อืม
นะครับส่วนใหญ่แล้วดีแล้วก็กำไรหลายๆตัวเนี่ยออกมาดีกว่าตลาดคาดด้วยซึ่ง มาบางคนก็บอกว่ามาไตรมาสที่หนึ่ง
ค่ะ
ของตลาดอ่ะมันดีเท่าไหร่มันดีเท่าไหร่ก็ตามแต่มาที่สองต่ำกว่าแต่ผมคิดว่า ไอ้ที่ต่ำกว่ามันอาจจะเป็นหุ้นที่ถูกกระทบจากโควิดแต่ว่าไอ้หุ้นที่ไม่ได้ถูกกระทบจากโควิดเนี่ย
อืม
หรือได้ประโยชน์เนี่ยผมว่ามันก็พอมีอยู่บ้างนะ
อืม
หรือว่าตัวของเขาเองมัน มีผลการดำเนินงานที่ดีๆอย่างเช่นธุรกิจหนึ่งที่ผมไม่ค่อยมีคนไปเจาะหรือว่าบูกับกลุ่มนี้มากคือกลุ่มพวกชิ้นส่วนยานยนต์
อ๋อชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยเหรอ
นะครับชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยกำไร ในประเทศไม่ดีนะแต่ส่งออกดี
ค่ะ อ๋อ
อย่างเช่นบางคนก็มาถามเนี่ยอย่างวันนี้ก็มีมาถามเรื่องยางรถยนต์บางคนมา
<chuckles>
ยางรถยนต์ยางรถจักรยางรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยดี
ค่ะ
แล้วก็ชิ้นส่วนพวก ของตัวยานยนต์เกือบทั้งหมดเลยผลประกอบการนั้น
อืม
ก็ดีครับจับตาดูดีๆฮะกลุ่มนี้ก็ผมเชื่อว่าน่าจะยังดีต่อได้ครับ
อืมได้เลยค่ะขอบคุณพี่มงคลนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอาล่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักลงทุนด้วยนะคะ